งามบ่เพื่อนๆ เสิร์ชไอ้ให้ยาปุ๋ยไปว่าหั้นนี่จ้าให้วิตามินเนาะ อืม เห็นบ่เห็นกับข้าวเสิร์ชบ่ ผัดหน่อไม้ส้มใส่หมู แล้วก็ ตีนไก่สองตีนจ้า ข้าวสวยสิเป็นข้าวแลงล่ะเพื่อนๆเนาะ เบิ่งอากาศ จ้าบัดนี้ เห็นดอกไม้เสิร์ชบ่เห็นแวบๆไป เดี๋ยวจะพามาเบิ่งใกล้ๆเพื่อนๆอันดับแรกก็สิ วางอั่นข้าวไว้ซะก่อน มีคนใจร้อนอยากเบิ่งบ่ ไผอยากเบิ่งยกมือขึ้น <laughs> เสิร์ชสิพาไปเบิ่ง ถ่ายเร็วไปบ่ เบิ่งคุเสิร์ชคุถังจ้า มื้อนี้เฮ็ดสวนบ่ทันได้แล้วเพื่อนๆคุถังกับบัวน้ำ บัวรดน้ำเนาะ โอ้ย หิวข้าวจ้าเพื่อนๆ ไปกินข้าวจักคราวก่อน เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มจ้า ฝนคือสิบ่ตกดอกมื้อนี้ ดอกไม้งามงามบอกไว้ก่อนเพื่อนๆ ทุกคนเห็นแล้วสิอิจฉาเสิร์ชเลย บ่ต้องบินไป พักผ่อนทางอื่นไกลจ้ะ อยู่บ้านเจ้าของนี่ก็พักผ่อนได้เต็มที่เลย บรรยากาศก็สวย ไอ้วิวก็สวย มาผสมอันนี้เพื่อนๆ ผสมปุ๋ยจ้ะ วิตามินให้ดอกไม้เนาะ ขวดนี่หนึ่งยูโรกว่าๆจ้ะ เขาบอกว่าอาทิตย์หนึ่งจั่งเฮ็ดเที่ยหนึ่งหรือว่าสองอาทิตย์เนาะ จั่ง จั่งให้วิตามินมันเที่ยหนึ่ง ฉันมักใส่หลายเพื่อนๆ ถ้าเขาบอกว่า ให้ใส่สอง สองฝา เสิสิใส่สี่ คันเขาว่าให้ใส่สี่ เสิสิใส่หก <laughs> เสิย้านดอกไม้บ่งาม <laughs> เสิลื่นความครูดีดีเดะเสิร์ช เขาให้ใส่สองอาทิตย์ตัวต่อเที่ย เสิใส่ทุกอาทิตย์จ้า มาจ้าบัดนี้มาเบิ่งดอกไม้ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอแล้วจึงสิไปกินข้าวเพื่อนๆ ดาวเรืองจ้า ดาวเรืองพันธุ์ใหญ่ อันนี้พันธุ์น้อย เขาเอิ้นดอกอิหยังในเมืองไทยเสือบ่รู้จักดอก มันบ่โฟกัสให้เสือกันสีเข้มหลายกล้องเสิร์ช สีบานเย็นเพื่อนๆ ส่วนนี้สีเหลือง เริ่มสิมักสีเหลืองแล้วเสิร์ชเฮ็ดให้สวนมีชีวิตชีวาขึ้นจ้ะ ตายแล้วเกิดขึ้นมาใหม่เพื่อนๆ ปีหน้าก็จะเกิดขึ้นมาอีก คนละสายพันธุ์จ้ะ ดอกอันนี้งามงามนี่ ออกดอกได้เป็นเดือนดอกเท่าใดบุ ว่าเป็นเดือนหนึ่งแล้วล่ะ ยังบ่มีดอกเหี่ยวเลยเพื่อนๆ ยังบ่โรยราเลยจ้า แตกกิ่งหลายหลาย พู้นข้างล่าง แตกกิ่งเต็มอยู่ สิเป็นดอกอีกแล้ว เดี๋ยวปีหน้าสิไปหาซื้ออันนี้มาอีกอยู่จ้านี่ ไปหาไอ้พันธุ์นี่ เสียดายมีสีเดียว ดอกดาวเรืองจ้ะ ดาวเรืองปลูกใกล้กัน แหย่กันจนบ่มีหม้องสิหายใจ บ่มีอากาศสิหายใจแล้ว เพราะว่าสถานที่มันน้อยเนาะ ดอกไม้อันนี้ก็สิโรยราไปนำเอาล่ะจ้ะนี่ มันก็บานแต่โดนแล้วเนาะ ส่วนอันนี้ก็ เอ้อ สีส้มจ้ะ ดาวเรือง เฮ็ดสวนเบิดมื้อเพื่อนๆมื้อนี้ แต่ปานนั้นยังบ่แล้วอยู่เพื่อนๆ ได้ดอกไม้แล้วยังผักเดะ ดอกอันนี้ก็ยังบ่ทันได้ร่วงโรยจ้ะ ยังคือเก่าอยู่ ส่วนดอกอันนี้ดอกอิหยังบอลลูนจ้ะ เนี่ย ก่อนที่มันสิบาน มันก็สิเป็นบอลลูนจั่งซี้ซะก่อน สีงามจ้ะ แต่ว่าเสียอยู่อย่างเดียวเพื่อนๆ ไอ้บานได้แค่สองสามมื้อก็เหี่ยวจ้ะ เบิ่งเอาเด้อ เสิบ่บรรยายซุต้นดอก ดอกอันนี้ก็งามงามนี่ สีส้มแจ๊ด แต่ว่ากล้องบ่โฟกัส อืม ส่วนข้างหลังนั่นก็สีแดงเพื่อน สีแดง สีขาว สีม่วง ข้างหลังก็สีเหลืองจ้ะ สีครีมบ่แม่นสีเหลืองดอกสีครีม พาไปเบิ่งผักบาดนี้ ดอกไม้สีแดงนี่ก็กำลังงามเพื่อนๆ แตกกอแตกดอกขึ้นมาหลายแล้ว อืม ผักเสิร์ช ผักงามงามเพื่อนๆบ่กล้ากินเฮ็ดจั่งใด เขาปลูกเพื่อกินก็เสิปลูกเพื่อเบิ่งจ้า เบิ่งแหน่สะออนผัก บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเดะเนี่ย เนี่ย ขึ้นฉ่าย หกต้น งามงาม ปุ๋ยบ่ได้ใส่ ผักชีหอมจ้า ไอ้ อันนี้สิเป็นโรคมันหนาว สองสามมื้อมานี่หนาว เอ๊ะ สามสี่มื้อบ่หั้นมันหนาวแรงเพื่อนเพื่อน ผักเสิร์ชไอ้ดำกับแหล่เข้าไปเบิดแล้วจ้ามันลวก ตอนแรกงามงามเดะ ถูกฝน เจออากาศหนาวเข้าสองสามมื้อ จักสิได้กินบ่ได้กินเพื่อนเพื่อน ส่วนสลัดนั่นก็กินบ่ทันดอกจ้า ปล่อยมันไว้หั้นล่ะ เสริมความงามให้สวนซื่อซื่อดอก เบิ่งชีหอมเสิร์ช กำลังงาม อือ ผักบุ้งก็เป็นโรคจ้า เจออากาศหนาว หยุดชะงักการเจริญเติบโต ใบเหลืองก็มาแล้ว บ่ได้กินดอกเพื่อนเพื่อน อือ พาไปเบิ่งดอกไม้ทางนั้นบัดนี้มา ดอกไม้ทางนี้บ่ทันละโชว์จักเที่ย อือ เพื่อนบ้านมาทาสีจ้าหม้องนี้มื้อนี้ เสิขอทาสีเทาเขาบ่ให้ทา เพราะมันเป็น ไอ้ กำแพงของเขาเนาะ เขาเป็นคนออกเงินเอง สกปรกจ้าก้อนหิน เสิบ่ทันละเอาอันนั้นมาล้างอยู่ เพราะว่าเขาทาสีเมื่อกี้นี่ เสิก็เลยมาถอนหญ้าจ้ะ เบิ่ง ตอนนี้ก็อยากเหี่ยวจักหน่อยเพราะว่าบ่ทันละรดเพื่อนเพื่อน เนาะ เพิ่งสิ ไอ้ สามโมงแลงสี่โมงแลงจ้า อันนี้สีหวานแหวว หลายสีผสมกัน จ้า มีส่ำนี้ล่ะจ้าเพื่อนเพื่อน ทุกคนเขาเฮ็ดสวนเนาะ เขาเฮ็ด ไอ้ คนอื่นเขาเฮ็ดสวนเพื่อ เพื่อ ไอ้ ฆ่าเวลาว่างเนาะ แต่ว่าเสิร์ชตรงกันข้ามเลยจ้า เสิร์ชบ่มีเวลาว่างมาเฮ็ดสวน <laughs> เนาะ เบิ่งแหน่ นานนานทีจั่งได้เข้าสวนเพื่อนเพื่อน คันได้เข้าแล้วก็งานเยอะบาดนี้ จ้า สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ล่ะจ้า เสิสิไปกินข้าวเพื่อนเพื่อน